ตั้งไว้ตู้
บ่เคยมาแล้วยาย
ไอ้สอง
สวัสดีค่ะคุณยายตุ้มเกษตรกรมือใหม่
ว่า
ว่า
มื้อนี้คุณยายมา
เดี๋ยวถามแม่ว่า
มื้อนี้คุณยายมาตักบาตร
ตาย ลูกยายสอน
ตักบาตรปู่อินทร์ถวายนะคะ
แม่นบ่
วัดป่ารวมธรรม
เป็นไผเนาะบาด จักเนาะบาด
ญาติ
ยายสอนได้เปียก
ญาติธรรมหลายหลายค่ะคุณ
เออ
ตาเข้าโค้งเลย
ยายมาแต่ตี 5ค่ะเพิ่นอยู่ขึ้นอยู่กับพระเพ็ญนะคะนะ
ว่า
เสียงคือ
วัดอุดรธานีนะคะ
เพื่อแล้วหน้าไอ้อันที่อยาก
บ่ค่ะ
เรื่อย
คนหลายค่ะแต่ว่าหลวงปู่บ่ได้มานะคะ
แม่นบ่ แม่นบ่ว่าสิมา
ใช่
ลูกพ่อสอน
ถามอยู่ ลูกยายสอน
ลูกพ่อสอน
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ลูกยายสอน
ฟัง
นั่นแหละ
อันเรียกกันไหม
ใหญ่ใช่ ลูก
อยู่อุดร
บ่ อ้าวลูกพ่อสอนบ่
อยู่อุดร ตอนนี้สอนอยู่อัน
เห็นคนหูจักให้ทายให้
เสียอีสองปี
ชื่อหยังเออลืมชื่อ
นี่
ลูกพ่อ
เออ
ลูกพี่
สอนบ่
ชื่อนางนางนาง
ลูกพี่
ลูกพ่อสอน
นางเออ
แล้วพ่อว่าที่แล้วพ่อแล้ว
อ้า
แม่ลูกสาวหลาน
ว่า
แล้วก็เลี้ยวบางนาย
จับ
เออ ให้ผมได้
เอื้อยที่เปียก
ไปใส่ไอ้เด้อ
ขออนุญาตเพิ่นเด้อ
ขออนุญาตขออนุญาตไม่ใช่
ขออนุญาตเด้อ
เออ
ว่าสิบ่เห็น
ลูกจริง
แม่
ปรับไปแม่
พ่อสอนบ่เพ็ญ
คือได้ติ
โทษเด้อคุณแม่ชีเด้อ
ภาพนิ่งหรือวิดีโอ
โอ้โอ้น้ำตาสิไหล
แม่ตาย
โอ้ยเอาภาพนิ่งนี่แหละพ่อ
นิ่งเนาะ
โอ้ย
ทายพ่อได้
คักแน่นะ
ลงบ่ายโมง
บ่เห็นกันแต่อยู่บ่หา
สาธุอนุโมทนานำ
สาธุ
ส่งให้พี่เนี่ยเด้อ
โอ้พี่น้อง
บ้านวันนี้
มันทำบุญเดือนแล้ว
พี่น้องคุณยาย เอ๊ะสบาย
เออ
แต่ว่า
ได้ของอาจารย์พร้อม
ลูกแม่ป้า อำเภอเพ็ญนะคะคุณยายตกใจ
ไอ้ผมเนี่ยไปจำศีลนำกัน
ยายดีใจได้เห็นพี่น้อง
อ๋อยังว่าคุยกันอยู่
ว่า บุญหลายบุญทันตานะคะ คือดำอยู่เนี่ย
พ่อเราไปวัดธรรม
หลายสุด
เทศ
เห็นพี่น้องพอดี
ผู้นี่บอก
แต่ว่าฟังเสียง
ใช้บ้านเดียวกันแล้วไป
เสียงคือนั่ง
โอ้ยเราก็ไปกับผมนี่ล่ะ
เขามีลูกสาวเดียวด้วยเนาะ
ผู้เดียว
มี
ไปเราเข้าเด้อแม่เด้อ
อ้าย บาย
บ้าน
เราดีขึ้นยังครับผมเนี่ยว่ามันเลขที่7เด้อ
ได้
อยู่ไสบ้าน
สวดมนต์มากัน
คือหยังแล้วก็ยังอยู่เฮ็ด
แล้วสวดมนต์กับผมนี่โอ้ยหอมขึ้น
มองหาได้เอาล่ะ
ที่เงื่อน
มีเงื่อนให้เทียบ
กลัวเนาะ มันติดยา
เสียอยู่หลายเลย
เขาฮอดเฮือนก่อย เตี้ยเตี้ย
เมื่อนั้นเนี่ย
มันของไอ้ก้อยอะ
ไปประเด็น พอเปิดไฟมาเอ้ามาหลานกูมาดิ มันบ่มี
อ๋อมาวางแม่มันหนักเนี่ย
ยายถ้า
บ่เป็นหยังว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ยายเห็นพี่น้องน้ำตาสิไหลแล้วคุณยายค่ะ
แต่ว่าผมออกกระตามาผมใส่แล้วก็
อืม
บ่ต้องรับผิดชอบอะนะ
นะคะ พี่น้องห่างกันตั้งแต่
ใส่กระเป๋าเลยไว้ห่อ
สมัยใดแล้วค่ะเพิ่นอยู่หนองคายโอ้เพิ่นอยู่อำเภอเพ็ญเว้าผิด
ผมเนี่ยไว้ห่อ เปลี่ยนมันเออทุยมัน
เพิ่นเป็นครูค่ะแต่ว่าเพิ่นสิเกษียณแล้วแต่คุณยายก็เฒ่าแล้ว
เอาขอเบอร์โทร
มันมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วกำลังเตรียม ผู้ว่ากำลังเตรียมถวาย
หลวงพ่ออินทร์ถวายเริ่มมากนะคุณยายก็
บ่ถวายแล้วบ่ให้เจ้าถวาย
คุณยายก็ขอกลับกล้อง
ห่างๆแน่ใกล้ๆแน่ ซ้ำนี่ล่ะ
ยายก็ดีใจเด้อ
อาหาร
พ่อพี่น้องโอ้ดีใจน้ำตาเสีย
ไปขึ้นได้เอาเซเว่น
คนหลาย
ได้ เออคันมัน
ได้สอน
สถานที่บ่อำนวยเฮาก็นั่งห่างๆก็ได
เออเบิ่ง้
มา
เดี๋ยว เรื่องกันว่าเฮาไปทำแม็กเขา
อันพ่อสิไปก่อนแม่บ่เนาะ
ทำไมเขาว่าดอกเล็กน้อยอะ
ค่ะ
จะส่งหมด
พ่อลุงนั้นแล้วไปก่อนแม่ป้าบ่
ลูกหลานหมด
แม่ป่าไปก่อน
ไปก่อน
อาจารย์
แม่ป่าไปก่อน
สอนอยู่นี่
18
ว่าวานชาตินี่สิบ่เห็น
เพราะอะไร
เห็นแต่น้อยๆอยู่นะ
แม่นว่าค่ะแหล่ๆดำๆ
เออผมมา
แต่เขาตุกปุกอยู่นะ
ข้อมูลปากซื้อเด็กน้อยของเขาบ่ปาก
ไปบ้านเดียวกันว่าดีว่า
เออที่ไว้ที่บ้านนี้เราไปกำลังมาแล้ว
เอ๊
ไก่
อันสอนอยู่ไสก็ให้เลย
ตอนนี้หนองหาน
หาหมอ
โอ้อยู่ไกลอยู่
หานวิทยา
โอ้สายสามัญมา เก่งเก่งเก่ง พ่อพี่น้อง
พ่อลูก
ว่าคนหลาย
มีลูกซื้อไปผาป่าตรง
หาหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อสิมานะวัดป่ารวมธรรม
พักสาวพาดสายออกวัด
อำเภอเพ็ญนะคะเด้อ
จากนี้ไป
ค่ะเรียบ
อ้อม
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ป้าอยู่วันเสาร์
รอใส่บาตร
ผาป่าน้อย
รอใส่บาตร
ปีมาแล้ววะ
หลวงปู่อินทร์ถวายนะคะ เพิ่นพ่วมเดินทางมานะคะ
หลายยังคือเก่า
ตอนนี้ก็สวยแล้ว สายแล้วคุณยายมาแต่ตี 5เด้อค่ะตื่นตี 3คุณยายอยู่สังคอมนะคะ
เสียค่าไฟฟ้า
ยายอยู่อำเภอสังคอมแต่หม้องนี้เพิ่นอยู่
ก็
จะเป็นลมเหรอ
ได้ถวายวัด
จะเป็นลมแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะให้รวยให้รวยรู้จักพี่น้อง
เออ
ขอบคุณมาก
บ่นี่บุรุดมนี่
นี่
ค่ะสวัสดี
ตีกอง
ลูก
ค่ะ
ร้องเป้า
ผสม
หลาน
เหนียว
ร้านวะค่ะ
ลุงเดือน หลานลุงเดือน
ลูก
ลูกเอ้ยเลื่อนนะ
ลูกใครก็
บุตรอุดม
ป่ารวมธรรม
บุตรอุดมเพื่อนนะ
ตั้งชื่อนี่
สาวใหญ่ตาเดือน
ตาตาบุตรอุดมนี่
จักแล้ว
ลูกเอ้ยเลื่อนเนี่ยไอ้ลูกป้าสอน
แม่แล้วก็บุตรอุดม
ค่ะ
ป้าสอนนั่น
คือวัดนี่มันเป็นที่ดิน
เดี๋ยวที่ได้พ่อกันนะ
ป้าสอนนี่น้องลุง
ได้เนาะเฮา
ครูแล้วก็สิ
คมเด้
นายสา
รู้จักอยู่แล้ว
อืม
ที่อ๋อย
ป้าสอนน้องลุงคม
เขาว่ารถกิจการขายรถ
ยายเปียก
เต้นแล้วเล่า
เอื้อย
ความเล่าอัน
แม่เล่าเนี่ยเอื้อย
ไหน
ที่เล่า
พี่เปียกเอื้อยป้าเปียกนั่นน่ะไป
เราก็เลยไปถวายหลวงพ่อ เท่าสร้างวัด
อันนี้ก็เป็นคู่ค่ะเป็นคู่อยู่ดอน
40 43หรือ 45
ค่ะ
โอ้
อยู่
วันนี้เดี๋ยวนี้
หลาย
มาอยู่เพิ่นก็ซื้อทั้งนั้นเพิ่มเนี่ย นี่ที่ตะวันออก เลยถนนไป
อืม
ซื้อเพิ่ม
วัด รวมปีจังไรหรอ
พี่น้องพ่อกัน
ห้วยเดี๋ยวนี้มันหลาย
<laughs> บุญท่านตายดีนะ
บุญสุดมนี่เป็นผู้บัดเลยเนาะ
ข้างหลังนี่เป็นลำห้วยเด้นี่
พูดหลาย
ข้างหลังเจ้า
อันนี้บุญท่านตาเนาะได้เห็นพี่น้อง
หลาย
กะว่าสิซื้ออีกอยู่
วัน สิบ่เห็นกัน
เนี่ยจำผู้นี้ได้
บังเอิญพ่อกัน
อีก2 ปีแล้วเพิ่นก็
ยืนอยู่ข้างหลัง
ซื้อ
เกษียณแต่ว่าเพิ่นสายสามัญนะเพิ่นอยู่หนองหานนะ
มีเงิน
เอาลูกหลานนี่มีผู้สืบทอดต่อแล้ว ถามที่แรก
โอ้บุญทันตาเลยนะเห็นพี่น้องหลั่งมาหลั่งมาเพิ่นเปิดปิดประตูไว้เลยเด้อ ปิดประตูไว้คุณยายนี่เข้ามาได้ค่ะเพราะว่ายายมาตี 5บัดนี้รถที่คุณเพิ่นก็แน่นแล้วสิ รถแน่นแล้วบ่ให้เข้า ให้แต่คน
อยู่ใน
คนเข้าก็แทบสิบ่มีหม้องยืนนะผู้ใดมาสาย
ไอ้หัว มาฝาก
มาวังลุงเดือนตาย ค่ะ เอาไง พลอยตุตายนี่ลูกลุงเดือนนี่นั่ง แปลกๆ <laughs> ลูกลุงเดือน สายถ้ำสายถ้ำ สายถ้ำ
ยังจะโทรหาเลยเด้อบัดนี้เด้อ เอาเบอร์ไปแล้ว
พิมพ์เบอร์ไว้ได้หรอ ก็ถือว่ามีคนสิโทรมาเลย
บ่ยอมรับสาย
สิลืมนี่ลืมเลย
ซุมื้อนี้ต้องเมมเบอร์นะคะพี่น้องโอ้บุญทันตาเด้อค่ะเห็นพี่น้องบ้านชาตินี้สิบ่เห็นกันเลยเด้อ คุณยายก็ว่าชาตินี้คุณยายสิบ่เห็นพี่เห็นน้องนะคะเห็นแต่น้อยๆอยู่นะ นี่เป็น ลูกไอ้ ลุงนะคะนะ ลูกป้านะแม่เพิ่นเป็น ญาติ <coughs> สนิทอยู่ค่ะ นามสกุลเดียวกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นสายผู้หญิงนะเพิ่นก็เลยบ่ได้ ต่างคนต่างเปลี่ยนนามสกุลเนาะค่ะ คุณยายก็เปลี่ยนนามสกุล เอ้ยน้องบุญทันตา
บ่ได้โทรได้เนี่ย
เห็นบ่คะ ปู่เพิ่นมานะคะตอนนี้ คันเพิ่นมาเพิ่นจะเข้าประตูนี้ล่ะค่ะ <coughs> โอ้ยหลานเอา น้ำมันเขียวมาให้นะคะคนหลายหลาย หลายบ่ หลายบ่ หลาย
ที่ลงไทย
หลวงตาเพิ่น
คือว่าลืม
<coughs> ชื่อว่าครูจิต ชื่อว่าครูจิต
เออ
ยายจิตเด้อ
เอาอัน ไอ้แหวนมันอันย่างเป็นกบเลยเนาะ
โอ้ยายแท้
เพิ่นสิสร้างบ้าน
ยาย
ลืมชื่อ
อยู่พุ่นน่ะ
สิสร้างบ้านใหม่
ตาถึงกับเอาที่ มันสิขวางทางออกมา
ยายก็แพ้น้ำมันเขียว
ที่ฝากสะพาน ที่ว่าไว้ก่อน แกก็เลยไปสร้างใหม่
เพิ่นมาแต่ไสคะ มาแต่พุ้นหวา มาแต่ไส มื้อนี้มาตักบาตรอยู่วัดป่า วัดป่ารวมธรรม หลวงพ่ออินทร์ถวายเนาะ เพิ่นสิมาแล้วเนาะ
จ้า
คณะคุณครูคณะอาจารย์นะ สายธรรม ยาย
เออ จ้า บ่เป็นหยัง มา มา เข้ามา อันนี้ก็ผู้เฒ่านี่นะ
มาหวังได้ เพิ่นมาหวังข่อยสิ ข่อยไปใส่ โอ้ บาปไปได้ คุณยายก็สิเห็นนะ ปูมาแล้ว
ยืนได้แล้วบ่สิ
ขยับเก้าอี้เด้อนี่เด้อ หลายคนกระเป๋า
ใส่
ยับไปอีกว่ะ
ช่วยกันเบิ่งนะ กระเป๋าเงิน 2 ล้านบ่ได้
ยับไปอีกว่าเก้าอี้
ได้
ค่ะ ใส่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ใส่ของไม้น้ำกัน สาธุ สาธุค่ะ
จะได้ใส่มันเป็น
แล้วยับไปอีกบ่ ยับไปเก้าอี้ยับอีกบ่ค่ะ
เอาได้อยู่ คือละเตียงใส่ได้ที่นั่งนี่ล่ะ เตียงใส่น้ำกันได้อยู่ เวลาช่องมีช่องว่างอยู่
สิใส่ เดี๋ยวเขาบ่ไหวกัน เดี๋ยวสิใส่บ่ได้ เปิดบ่ทัน เปิดเขาบ่ทันเดี๋ยว
ขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้วบ่
มันติดเสีย
นี่ใส่ตรงนี้ ใส่ด้วยกัน ใส่ด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ กุ้งถ่ายให้หน่อย ถ่าย ถ่าย
อยากใส่ อยากถ่ายรูป อยากใส่บาตร
อุ้มไทยเยอะๆ หน่อย
ได้ไหมคะ
ถอยออกมาปืน
เบิดแล้วก็ถอย
ได้ดีนะตอนนี้ เอา เอา ยา
เก่าแล้วแม่ เบาเด้อ ป่วยเด้อ ห้ามป่วย ห้ามตาย
คุณพ่อ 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 คุณพ่อ
อะไรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ของบนค่ะ
คุณยายก็จักสิเห็นบ่
ยายที่ใส่หลังใส่หลัง แอดวิดีโอด้วยเด้อ แล้วบอกว่าไอ้แค่ได้รับบทหนัก ใช่แล้ว
คุณค่ะ โอ้ย
มันจะมาค่ะวะ
มันตก เด็กน้อยนักเรียนเอาขึ้นให้
ว่าจะสู้
เจ้าไปใส่
ไปตั้งเลย
เด็กน้อยเอาขึ้นให้
คุณยาย บ่ค่ะ
ไป
เดี๋ยว ยายขออนุญาตกล้อง ขออภัยด้วยค่ะ องค์ยานชุลมุน หลวงปู่มาพอดี แต่ละเกือบ เพื่อค่ะ อ๋อ เหรอ โทษนะคะ ยายก็สิขออนุญาตถ่ายปูนะคะ เห็นบ่ค่ะ คน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเอามาถือ
หลายอยู่ โทษนะคะ บ่ได้ปูสิบ่ยอมนะ แต่เอาแฮะ เดี๋ยวค่ะ ปูอินทร์ถวายนะคะ สาธุ
ครับการประกอบพิธีในเช้าวันนี้จะเป็นสองจุดด้วยกันนะครับ ก็คือจุดที่หนึ่ง จะเป็นการถวายภัตตาหารเช้านะครับ บริเวณปฐมศาลาสันตุสกาจารย์
ปูอินทร์ถวาย
ก็คือศาลาหอฉันหลังเดิม แต่ว่าการทอดผ้าป่าสามัคคีนั้นหลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ท่านได้ฉันภัตตาหารแล้วเสร็จนะครับ เราก็จะได้ไปประกอบพิธีที่ศาลาอุโบสถนะครับ ซึ่งเรียกว่าธรรมศาลาสันตุสกาจารย์นะครับ จะเป็นจุดที่ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ เพราะระหว่างที่เราถวายภัตตาหารแล้วเสร็จนะครับ พี่น้องประชาชนก็จะได้ร่วมกันรับประทานอาหาร เมื่อรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็จะไปพร้อมกันที่ศาลาอุโบสถหรือธรรมศาลาสันตุสกาจารย์ต่อเลยนะครับ ครับก็เรียนให้กับพี่น้องที่
ขออนุญาต
ได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
ยายนั่นไป
ครับปี 2500